ได้ค่ะ
โอ้ตรงนี้เป็นลำธาร อ่าเดี๋ยวค่อยมาเดินดู
นะคะ อันนี้บ้านต้นไม้
อย่าเพิ่งจะไปรับอย่าพูดก่อนนะอย่าเพิ่งไม่มีใครไปรับเลย
อ๋อ
เนี่ยเขาเอาสองห้องนี้จ้ะ
อันนี้ต้นไม้ ไม่ว่างใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งให้ก็ได้
อันนี้ของพี่
อ่ะครับโอเค
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งค่ะลูก
ขอบคุณนะครับ
มีร้านมินิมาร์ทอยู่ด้านนู้นนะคะเครื่องดื่มน้ำแข็งบริการค่ะสามารถเดินมาซื้อได้
อ๋อครับ ได้ครับ
รถลูกค้าอยู่ตรงไหนคะ
อ๋อจอดอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเดินเดิน
อ่าลูกค้า ขับขึ้นไปก็ได้นะคะ
อ๋อครับ
บ้านของลูกค้าจะอยู่หลังนี้เลยนะคะ
อ๋อหลังนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
มันจะมีลานจอดรถอยู่ตรงหน้าบ้านนี่เลยค่ะ
อ๋อ ได้
หรือว่าลูกค้าจะออกไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวแม่บ้านไปเปิด แอร์ทีวีไว้ให้ก็ได้
อ๋อครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยออกไปกินข้าวข้างนอกตอนเย็นร้านปิดใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ค่ะวันนี้ร้านปิดค่ะ
ส่วนใหญ่ปิดวันพุธเหรอครับ เห็นทุกร้านหลายๆร้านแล้วปิดวันพุธ
อ๋อ ไม่ไม่แน่ใจค่ะพอดีว่าช่วงก่อนที่ฝนจะตกอะที่นี่ลูกค้าจะน้อยอะค่ะ
อ๋อครับ
เขาก็เลยจะให้พนักงานหยุดวันสองวันอย่างเงี้ยแต่พอมาหลังๆเนี่ยฝนเริ่มตกก็ลูกค้าก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆเดี๋ยวน่าจะมีการปรับเปลี่ยน
โอ้ ที่นี่เปิดมานานยังครับ
เปิดมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดอะค่ะ
โอ้
ยี่สิบกว่าปี
อ๋อผมไปเจอใน เฟซบุ๊ก
อ๋อ
เห็นโอ้น่าสนใจลูกน่าจะชอบเลย <chuckles> แล้วผมมา
ห้องห้องจะอยู่สองชั้นที่สองนะคะ
ครับ
ชั้นแรกนี่จะเป็นห้องน้ำ
อืม
เนี่ย ประตูมันไอ้นี่
จะฝืดๆหน่อย
ค่ะ
เพราะฝนตกก็ฝืด
ฝนตกประตูบวม
โอเคอันนี้
เนี่ยข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะลูกค้า
แบบติดกันเลย อ๋อได้ครับ
ขึ้นไปได้ค่ะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่บ้านเปิด ของน้องก็จะเป็นที่นอนมีหมอนกับผ้าห่มให้นะคะ
อ๋อได้ครับพอครับ
ที่นอนก็นอนได้ประมาณสามท่าน
โอเค ได้ได้ครับ
เดี๋ยวเปิดแอร์ไว้ให้
อืม ห้องน้ำ
เรียบร้อยนะคะ
ครับเรียบร้อยครับ
ลูกค้าเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยครับ
ค่ะเดี๋ยวรบกวนเอากุญแจไปด้วยนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
อ่า ล็อกเลยไหมคะ
เอ่อล็อกไว้ก่อนก็ได้ โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วลูกค้าเอารถมาจอดตรงนี้ได้นะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ โอ้มีชิงช้าหน้าบ้าน อ๋อนี่ บ้านต้นกอ ก่อรัก เอ๊ะ อ๋อด้านขวานั้นจะน่าจะบ้านรังนก โอ้นี่มีลำธาร อ่าบรรยากาศดีนะที่นี่ ใครสนใจก็มาพักได้นะครับ คืนละพันเดียวสุด ราคา โอเคมาก
ได้ค่ะนี่ที่ค่ะ อันนี้เรียบร้อยใช่ไหมคะ
ป๊า
โอเค
ล่มป๊า
โอเค
ไปเดี๋ยว
มามา
เดี๋ยวว่านขับรถมารับเราตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าห้องไปพร้อมกัน
อ๋อได้ฝนหยุดหยุดแล้วนะ
อ๋อยังยังที่เดินไปค่ะป้า เอาละ ใช่เดินไปขึ้นรถไงแต่ว่าเราจะไปที่ห้อง
วันหนึ่งพ่อบอกกับฉันว่าความหิวของเราเป็นสามสีแดงเหลืองน้ำเงิน พ่อบอกว่าข้าวไม่มีกินกินสีแทนข้าวไม่ได้พ่อโยนสีทั้งสามทิ้งเข้ากองไฟเผาขยะ วันนี้วันที่ฉันเป็นพ่อพูดกับลูกในวันต่อมาแดงเหลืองน้ำเงินเก็บสีทั้งสามไว้อย่าโยนทิ้งอย่าโยนเข้ากองไฟสีทั้งสามกลายเป็นข้าวกลายเป็นน้ำหล่อเลี้ยงเราทั้ง กายใจ
ป๊าป๊าป๊า ป๊าอ่านอะไรอ่ะ
อ๋ออ่านที่เขาเขียนไว้อะครับ
อาหารเหรอ
เออไม่ใช่
นี่คืออาหารเราตรงนี้
ไปส่งที่ห้อง
อ๋อส่งที่ห้องเออเออใช่ลืมไปเขาเพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้
อ่าอันนี้ก็เป็นมีโรงมีร้าน
ใช่ที่ห้องเดี๋ยวดู
อ๋อขายขายของชำอยู่
อืม
ป๊าป๊าคุณเจมันบอกว่า
แล้วนี่กุญแจบ้านต้นไม้
เป็นสีแดงใช่ไหม
ใช่ครับ
แดงก็คือบ้านต้นไม้ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยว รถขึ้นเลยอ่าป๋านำก่อนนะป๋าจะต้องเปิดกุญแจคินเอารองเท้าไว้ข้างล่างนี่ก่อน
เพราะว่าอะไรเหรอ
อ๋อเนี่ยนั่งกินข้าวตรงนี้ได้เลย
เออเขา
เราต้องถอดรองเท้าเหรอ
ไม่รู้เห็นเขาถอด อ่ะถอดไว้ก่อนไป
ทำไมมันมีหมู
อาทิตย์ไปใส่ดีป่ะ ไปใส่ข้างใน เพราะว่า
โอ้ตรงนี้มีที่นั่ง อ๋อคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ตรงนี้ โอ้มีมดด้วยอ่ะใส่ขึ้นมามาแล้วมาถอดข้างบนนี้ก็ได้มา
เมื่อกี้ฉันเห็นอยู่เจ๊ตั้งแรกกับป้าบอก
มีลูกขี้บ่นไง อ่าประตูมันเปิดไง
ดูตรงนู้นนะ
อ่ะระวังยุงเข้า
อ๋อห้องน้ำตรงนี้เหรอ
ไม่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ห้องน้ำอยู่ในบ้าน
จะว่า
อ๋อ นี่ที่นั่งกินข้าว
ที่นั่งกินหมู
มีแอร์ด้วย
เนี่ยอ่ะมามา
ถอดลงนี้
ก็อย่าไปยืนพิงกับผนังเขานะ
อ่าถอดรองเท้าแถวนั้นก็ได้ไหม อ่ะกินไหม
อ่ะพิงเข้าไป
ไป
ไปน่ารักดี
นี่
โอ้ย
เอามาอันนี้ห้องน้ำตรงนี้โอ้ห้องน้ำ
พอดีตัวมาก
นี่ห้องน้ำหนึ่ง
นี่มีสบู่
นี่มีเตียงอยู่ตรงนี้
แค่นี้เล็กจังนะ
เอาถอดหมวกออกมองไม่เห็นละ
โอ้มาเจอเตียงแล้ว
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้มาดู
ดีไหมดีไหม
ก็คือต้องล้างเท้าก่อนขึ้นเตียงอ่ะ
ใช
เข้าห้อง่น้ำแล้วล้างเท้าก่อนอ่ะ
ใช่ อ๋อมี
เช่น
มา
ทีวี
ลงกินจะต้องลงแล้ว
นี่เป็นที่นอนนะครับ ประมาณหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวประมาณจะไปล้างเท้าด้วย
หนึ่ง ฝ่ามือแขนถึง
สูงจะ
ตัวตรงนี้
โอ้ มีนี่ด้
เมตรกว่า
โอ้มันจะหล่นไหมเนี่ย
วย อามาคิด
อ๋อมีตู้เย็น
อามาคิดคิดคงไม่หรอก
ทีวีแอร์ตรงนี้ครับ
ม้าหนักขนาดเนี้ย
ไม่อีกกระติกน้ำเนี่ย
ห้อง
อ๋อ อ๋อ
ห้องนี่ประมาณเล็กมากเลยนะ
เป็นห้องใต้หลังคาเลย
ใช่บ้านบนต้นไม้ นี่น่าประมาณสองเมตรคูณสองเมตร แล้วบันไดลงประมาณ ห้าหกสิบเซน โอ้ยโย
อามาบันไดอันเนี้ยสิบเซนนะผม
เนี่ยพอดีตัวแค่นี้เอง
เธอจำคำพูด เธอจำคำพูดพ่อเธอมาใช่ไหม
โอ้ประประมาณว่า
เดี๋ยวกินเอาลงมาก่อนเดี๋ยวกระเด็นเปียกเสื้อ อ่ะ
ไหล่สองข้างเดินนะชนกันเลย เห็นไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
นี่
เปิดมา
พอดีตัวมากเลย
โอเคไหมคะ
อ่าล้างเท้าอ่าป้าไปเอาของในรถนะ นี่ห้องน้ำโอเคมินิมอลเลย
อ้าวระวังหล่นนะ
ป้าไปเอา
ปิดหน้าต่างไป เดี๋ยวหล่น เยี่ยมเยี่ยม
นี่
มีกี่ผืน สามผืน โอเค เมื่อกี้พี่ท่านเปิดกระจกแล้ว แง้มมาอยู่ตรงนี้ บอกเดี๋ยวหล่น
อ๋อ
กระจกข้างบน
อ๋อมันไม่มีล็อกเลยเหรอ
อืมไม่มีล็อกเลย
โอเคมิน่าเราถึงเปิดออกไปแล้วก็กลัวหล่นไง
เดี๋ยวก่อนกระเป๋าเดินทางของคินคินอาบน้ำแล้วขึ้นมาเช็ดตัวบนนี้ดีกว่า
อ่ะ
เดี๋ยวหยิบกระเป๋าคินขึ้นมาไว้บนนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ก็เดี๋ยวก็เอาเท่าที่สะดวก
จริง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 จริ
โอเค
ฉันไว้ข้างล่างได้เดี๋ยวของคิน
ง อันนี้เป็นตรง
ชอบไหมครับ
ที่แต่งหน้าหนู
นี่ไหมนะ
มี Wi-Fi ด้วยเหรอ
เออเนี่ย Wi-Fi มี pass
มีเบอร์เธอด้วย
มี password
ชอบไหมชอบ้ไหม
เย โอ้โอ้
อ๋อมี
อันเดิมอีกแล้วข้างบน
อ๋อนี่โอลิมปิกนี่ปารีส
ดูไหนดูดิ
โอลิมปิกข้างบนอีกแล้ว
สองศูนย์สองสี่
ไม่เคยได้ดูเลย นี่แข่งอะไรเทนนิสเหรอ
อ่าแบดมินตัน
เทนนิส
อ้าวปอป้อไหม คนไทยใครแข่งกับใคร
นี่ผู้ชายปะ
อ๋อผู้ชาย
อันนี้เร็วกว่า
อ๋อเหรอ
แล้วลองนั่งนะ
อืม
แล้วลองนั่งข้างๆใช่ไหม
อืม อ่ะลองดูมันจะขาดไหมฮะ
ไม่
แน่ใจยืดไปเลยสองสามสี่ม้าเดินไปสำรวจตรงนี้
ที่บ้านเรามีชิงช้าอย่างเดียวใช่ไหมหน้าบ้านเรา
อืม
หน้าบ้านคือไม่มีนะคะไปอยู่ใกล้จังอ่ะ
อืมบ้านต้นไม้
อยู่ใกล้และพี่ชิงไว้อยู่ใกล้
ใช่เป็นบ้านหลังนกอะโอ้มีลำธารตรงนี้ด้วยอ่ะเดินดีๆนะ
นี่ถ้าถ้าตรงบ่อเขาคลีนหน่อยก็คือเล่นได้นะ
อืม
บ่อมันไม่มีตัวกรองโอเคนะ
อันนี้มันน้ำธรรมชาตินี่ใช่ไหม
อืม ใช่แต่ตรงบ่อนะมันนั่นไปหน่อย
อ๋อ
ยุงเยอะไปค่ะก็เลย
น้ำมันมาจากทางไหน
นี่ไงมันจะมาจากทางนี้ค่ะ
ทางนู้นทางนู้น
จากบ้านตรงนั้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดินสำรวจกันเลยอืม
ที่ไหนอ่ะ